แขกรับเชิญอีกคนที่มีประสบการณ์เรื่องลี้ลับของฮาย อาภาพร เธอมีไฝที่หน้าผากเหมือนดวงตาที่3ทำให้เห็นวิญญาณ ไปชมเรื่องราวของเธอได้เลยครับ
ที่จริงแล้วจุดตรงนี้แหละพี่ฮายกำลังบอกหนึ่งเราจะรู้ว่าตั้งแต่เด็กจนโตจนปูนนี้จนป่านนี้เนี่ย
ก็ยังเห็นอยู่อ่ะ
ก็ยังอยู่
ถามว่าสนุกไหมไม่สนุกเวลาพี่ไปนอนต่างจังหวัดเนี่ยไปนอนตามโรงแรมต่างๆทุกวันเนี้ยก็ยังนอนไม่หลับเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราต้องเปิดชินบัญชรทุกวัน เพื่อให้สัมภเวสีหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่เขามารอ
เหมือนแผ่เมตตาให้เขา
เหมือนแผ่เมตตาให้เขาใช่ พระอาจารย์บอกว่า สิ่งพวกนี้ถ้าเขาจะมาขอนะเขาจะมาขอกับคนที่เขาคิดว่าขอแล้วได้เหมือนกันเราจะขออะไรจากใครสักคนหนึ่งเราต้องคิดว่าคนนี้เขามีให้เราแน่
ดูทรงแล้วน่าจะให้
ดูทรงแล้วน่าจะให้เรา
ต้องสื่อสารกันได้อะ
ต้องสื่อสาร
จุดเริ่มต้นของการที่เราเริ่มมองเห็นวิญญาณมันเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็มีความรู้สึกว่าพอเริ่มโตมา 4-5 ขวบเนี่ยเราก็เห็นแล้ว เวลา
มาเป็นรูปแบบไหน
มาเป็นรูปแบบบางทีมาเป็นนักรบบางทีมาเป็นแลบลิ้นปิ้นตามาเป็นคนใส่เฉพาะจงกระเบนมาอะไรเงี้ย
เห็นเป็นตัว
เป็นตัว 4-5 ขวบก็รู้เรื่องแล้ว
4-5 ครั้งแรกที่เห็น
7-8 ขวบ ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยน่าจะประมาณ 4-5 ขวบนี่แหละค่ะ
เห็นเป็นอะไรพี่
เป็นคนขับเขาเรียกอะไรอ่ะผู้เหมือนนักรบอ่ะ ขับม้ากันอ่ะ
ขี่ม้า
หุยหุยหุยมาขี่ม้ากันแบบม้าแบบ
พวกแม่ทัพอะไร
แม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งเกวียน อาจจะพูดผิดบ้างอะไรบ้างไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่า
ก็
นครสวรรค์ป่ะ
นครสวรรค์
อ๋อพี่บ้านอยู่ที่นครสวรรค์
นครสวรรค์
บ้านเดียวพี่ตั๊ก
คือพ่อเนี่ยเขาไปนาเราก็เด็กก็ติดพ่อไปก็นั่งเกวียนนั่งเกวียนก็คือนั่งหลัง นั่งหลังแล้วก็คือหันหลังออก
เหมือนนั่งรถไฟ
มานั่งรถไฟเราก็นั่งเงี้ยสักพักเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรออะไรวะมาโอ้โหมาฝุ่นตลบเลยนะแล้วร้องแว่ ร้องกรีดอ่ะ
คือเห็นภาพกำลังไล่ลงมาอย่างนี้เหรอ
ไม่เขาวิ่งเข้ามาหาเราเลย
ว้าย
แม่ตีว่ะ
แม่ตีทำไมอ่ะ
แม่ตีว่าเป็นอะไรทำไมต้องร้องเพ้อเจ้อเราก็บอกว่ามันมีเนี่ยขบวนม้ามาแม่วิ่งมาหาหนูเนี่ยวิ่งมาหาพวกเราเนี่ยแม่ไม่เห็นเหรอแม่ก็หาว่าเราพูดโกหกแม่ก็ตีก็จะโดนตีสิ่งเหล่านี้บ่อยมากบางทีพ่อแม่ทิ้งไว้ให้อยู่กับน้องน้องประมาณ2 ขวบเราก็ประมาณ7 ขวบ7 ขวบตอนนั้นก็พอออกไปพ่อกับแม่ออกไปไม่เกิน10 นาทีงูเต็มไปหมดเลยใต้ถุนหน้าบ้าน2 ชั้นน่ะจะมาตัวเท่าแขนก็มีน่ารักน่ารักอู้เต็มไปหมดยาวเป็นแขน
คืองูจริงๆเลยนะ
งูจริงๆ
สัมผัสได้จริงๆเป็นงูจริงๆ
เราไม่กล้าสัมผัสเราอยู่บนบ้านเราลงมาไม่ได้เรามองเห็น
แต่เรามองเห็น ว่าเป็นงูเยอะเต็มไปหมด
ยัวเยียเลื้อยเลื้อยอย่างเงี้ยเขาเรียกซ้อนกันเลยอ่ะ
ซ้อนทับซ้อนกันเยอะ
แล้วเราเห็นทุกวันแบบนี้เราแม่เล่าให้แม่ฟังแม่ก็หาว่าเราโกหก
สรุปแล้วสิ่งที่พี่เห็นคือ
ก็คงจะเจ้าที่เจ้าทาง
เป็นงู
โอ้เป็นงูเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่สนุกเลยเห็นแล้วไม่สนุกเลยอ้าว
ใช่เพราะตัวเองเห็นคนเดียว
ก็เห็นคนเดียวถามว่าน้องชายเห็นไหมน้องชายไม่เห็น น้องชายไม่เห็นเราเห็นอ่ะอย่างเมื่อเร็วๆนี้อีโจ้อีเล่าโจ้โดมิแนนต์
โจ้ ออเรนจ์ที่เมื่อก่อนแต่งหน้าเราไง
อ่า
อีโจ้อ้วนๆจำได้ไหมเก๋
อีโจ้ด้วยจำได้ไหมชอบ
อ่า
โจ้ออเรนจ์อ่ะ
ใส่เสื้อสีเหลือง
อ๋อ
อ่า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 
โอเคโจอเรนจ์ออเรนจ์
อีโจ้ออเรนจ์ไง ตายไง
ใส่เสื้อสีส้มอืม
ไอ้ฉันน่ะ ฉันบอกมาเลยว่าโจ้
โจ้ออเรนจ์ไง
อืม
ไปตัดกระเพาะติดต่อให้เรียบร้อยแล้วมูลนิธิที่เขารับทำตรงนี้เพราะน้ำหนักมันเกิน150โลใช่ไหม
อืม
เราก็บอกโจ้มึงต้องตัดนะไม่ตัดมึงตายแน่เพราะเสียงหายใจมึงดังมาก
อืม
แค่ไปเที่ยวเสม็ดกันมันเดินข้ามเนี่ยโอ้โหเหงื่อมันแตกมันยืนอยู่พักใหญ่ๆอ่ะกว่าจะขึ้นเรือได้เพราะมันเหนื่อยหัวใจมันแบบว่า
ทำงานหนัก
มันทำงานหนักก็บอกว่าไปตัดเถอะแม่ไม่ให้ตัดจองเรียบร้อยแล้วแม่บอกกลัวตัดแล้วไม่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ย
แม่เขาเหรอ
แม่เขา
เออ
ก็กลับมาได้ประมาณสัก ครึ่งเดือนมั้งโจ้ก็เสียชีวิต
เออ
เพราะเราบอกว่าไม่ตัดมึงตายนะบอกเลย
เออ
มันก็เชื่อเรานะมันก็อยากตัดแต่แม่ไม่ให้ตัด
อื
เพราะก่อนที่โจ้เสีย
ม
ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่าเขาจะตาย
ชีวิตเนี่ย อาการมันออก
อาการมันออก
เพราะขับรถที่ไปเสม็ดนะแล้วรอมันอยู่คนเดียว
ครับ
เขานอนหลับเขาขับไปปั๊บเขาต้องจอดเขาไม่ไหวเขาหลับเขาป๊อกเลย
อันนี้คือไม่ได้มีผีมาบอกดูจากสภาพร่างกายเฉย
อย่างเงี้ย ไม่ได้มีผีมาบอก แล้ววันที่โจ้เสียชีวิตเนี่ยเราก็ฝัน ไม่ได้ฝันดิมีกลิ่นเข้ามา
ฮะ
คือห้องนอนเราเนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นอะไร
โอเค
ๆอืม
แต่วันนั้นน่ะกลับไปแล้วแบบว่า ตีสามตีสองตีสาม
ฮะ
กลิ่นมันเหมือนหนูเน่าอ่ะ
อืม
กลิ่นมันเหมือนหนูเน่าเหมือนเหม็นมากเลยฉันนอนไม่ได้ไอ้ฉันก็ไม่ได้หลับเลยเอางี้ดีกว่า
อืม
ไม่ได้ตดด้วยนะ
พอ ไม่จดไม่จะจดจะบ้าเหรอ
โอเค
ตดอะไรจะเหม็นขนาดนั้นเหม็นเป็นหนูเน่าเป็นอย่างนี้อยู่3
เป็นกลิ่นหนูมา
คืนแล้วก็เขาก็มาเจอศพโจ้
อ๋อใช่เพราะอีโจ้ไม่ได้ตายแล้วไม่เจอเลยนะ
อ๋อ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียชีวิต
ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียชีวิต
มันกินไงมันไปกินไงอาภาพรพาไปกินแล้วมันก็ตาย
มันไปกินของมันเอง
เรื่องลี้ลับก่อนนอนในวันนี้ก็จบลงไปแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการแฉสดๆได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ